ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Layer KS นะครับ กับช่วงแฟนพันธุ์แท้ อยู่กับใครเนี่ย
เออ
พูดดังๆหน่อยแต่ไม่ได้ก็ยิน
ฮะ เออกูไม่ได้แนะนำตัวนานแล้ว
เออ เป็นใครเนี่ย
เป็นคนปกติธรรมดาธรรมดาทั่วไป
เออตอบคนตีนอย่างนี้นี่
กูกลัวด้วยครับครับตาหนึ่งครับ
ฮะ
กับผมตราหนึ่งครับ
ตาล
ครับผม
เออ มาในหัวข้ออะไรเนี่ยนี้
โกฟอนไลน์
ทำไมถึงชอบเล่นเกมนี้มาก
ตอนนี้เหรอ หายตั้งแต่ตอนที่ มีเกมเกี่ยวกับเกมนี้มาแล้ว แล้วเห็นว่ามันมีเอ้ยมันมีให้เล่นแล้วนะ ประมาณ เมื่อ ปีสองปีที่แล้วอ่ะ
อืม
หายมากๆอยากเล่นแต่โทรศัพท์ช่วงนั้นกาก
แสดงว่ารู้ทุกเรื่อง
<laughs> อาจจะไม่รู้ก็ได้บางเรื่อง
อาเด่นที่เรื่องอะไรตัวละครเหรอ
ตัวละครตัวละครพอรู้อยู่พอรู้อยู่
อืม เพราะฉะนั้น ก็ต้องมีการทดสอบกันหน่อย ทดสอบในการ โดยกติกาก็จะอ่านกติกาก่อนนะ
ตาเฮนพันดันเดดมดซุยโมตันตตูซามุดากิタントจิ๊กซอว์อุนาซุนดัซุนเทมิคาเนซาซงมอรันนิสนาคานารูนาซินเดวายคาเนเต็ง
ทำได้มันเก่งมากเลยนะ
มึงก็รู้ว่าครั้งที่แล้วไอ้หาพลาด
อันนั้นโอ้โห โอเคเราจะเริ่มหมวดแรกเราจะรันสี่หมวดเลยนะ
ซามุดากิ
มั่นใจใช่ไหม
เออกูก็ต้องมั่นใจอยู่แล้วอะ
ต้องตอบมันดีนะ มันจับเวลานะบอกก่อน
เออ เออ นี่กูก็ลุ้นตัวเก่งแล้วเนี่ย
อ้าว กติกา3 วิ มีทั้งหมด25ภาพ25คะแนน
อ่า
ตอบถูก1คะแนนนะ ตอบผิดหรือตอบไม่ทันเท่ากับ
โทษทีโทษที
ตอบผิดหรือตอบไม่ทัน เกมยุติเลย ได้คะแนนเท่าไหร่เท่านั้น
อ่า
ถ้าฮัลโหล
กูฟังอยู่กูฟังอยู่
มันอยู่มันอย่างเงียบดิมันก็
เออกูไม่ได้เงียบกูไม่ได้เงียบกูกำลังตั้งใจฟังอยู่
ถึงไหนเนี่ย แต่ว่ามีสิทธิ์ข้ามได้ถ้าไม่มั่นใจข้าม
ข้ามไปเลย
เออถ้าไม่มั่นใจข้ามได้นะ คำถามคือ นี่คือตัวละครที่ชื่อว่าอะไร ภาพขึ้นมาจับเวลาเลยนะ
โอเคกูเก่งแล้วเนี่ยกูเก่งแล้วเนี่ย
พร้อมนะ พร้อมนะ
พร้อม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 โอเค
ภาพแรก ไปครับ
1911
ถูก โอ้หนึ่งคะแนนแล้วเว้ยเก่งว่ะ ตัวนี้กี่ดาว
เนี่ยมึงดูคำถามหลังๆอาจจะไม่เก่งก็ได้
ตัวนี้กี่ดาว
เออ
หืม
อะอะไรนะมึงจะถามว่าอะไรนะ
ตัวนี่กี่ดาวหนึ่ง M 1911
สองดาวครับสองดาวสองดาวได้ช่วงเริ่มเกมเลย
ดาวเปิดกึบ โอเคกลับมาได้ยินไหม
ได้ยินดีกลับมาละกลับมาละ
สองดาวเริ่มต้นได้เกมนี้ได้เลยเหรอ
ตัวนี้เปิดมาปุ๊บได้เลย
อ๋อ คือตัวเริ่มต้นของเกม
ไม่ว่าจะเล่น ใช่ตัวเริ่มต้น
โอเคหนึ่งคะแนนแล้วเยี่ยม
เป็น คลาสแรกๆเลย
โอ้ไม่โหลแล้วมึง <laughs> โอ้ไม่ห่วยแล้วเว้ย
เฮ้ย มึงอาจจะคำถามอ่ะคำถามหลังๆอาจจะไม่รอดก็ได้
เดี๋ยวแค่หนึ่งคะแนนเหลือ99คะแนน ต่อไปภาพที่สอง ไปครับ
อ่าข้ามข้ามข้าม
โอ้ย ได้ไหม
ไม่จริงๆอ่ะกูนึกออกเว้ยมันเป็นห้าดาว
ดาว จำได้ไหมชื่อ
ห้าดาว น่าจะไทป์ร้อยเปล่าวะไทป์100เปล่าวะ
ผิดครับไทย1,000ไทย100 ถูกต้องแล้ว
อะไรร้อย
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
เอาเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย อะไรของมึง
แกล้งเล่นอย่างนั้นแหละ ไทยร้อยนะโอ้เสียดายไม่เต็มแล้ว
ไม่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 คือกู
ไม่มั่นใจ
รีบไง3 วิเออมัน3 วิ
ครับ โอเค ไม่เต็มแล้วนะ
อ่าโอเคโอเค กูไม่ซีเรียส
ต่อไปภาพที่สามพร้อมนะ
อ่ะพอพอพอ
ไปครับ
อ่า PP
ไม่ทันหมดเวลา
14
ไอ้เหี้ย
โอ้ย ไม่ข้ามล่ะ
อะไรวะ ไม่ไม่กูตอบอยู่กูตอบว่า PPS 14
ถือว่าให้แล้วกันหนึ่งคะแนน ถือว่าให้แล้วกันถูกต้อง
อะไรวะ
ถือว่าให้อ่ะ โอ
ไอ้เหี้ยแล้วผิดด้วยเมื่อกี้เนี่ย
้ย
ผิดด้วยเมื่อกี้เนี่ย บอกเลย
PP41 นะครับ
สี่
PPS ST 141
สี่หนึ่ง
โอ้ยเสียใจนะมึงเนี่ย
บอกแล้ว บอกแล้วว่าคำถามหลังๆอาจจะไม่รู้ก็ได้
นี่กี่ดาวเนี่ย
ฮะ
เป็นนี่กี่ดาว PP อะไรเนี่ย
สองดาว
มันเป็นหน่วยอะไร
สอง SMG
SMG เหรอคือสาย SMG เลยเหรอ
ใช่ ใส่ SMG สะ
โอ้ มึงเอาวิทยากรหายใจคว่ำเลยมึง
เออ
สูดหายใจลึกๆพร้อมนะ
แล้วก็ดื่มแบนด์
ปึ๊บภาพที่สี่พร้อม
พร้อม
ไปครับ
อ่าข้าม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 
โอเคครับ ทำได้ไหม
มันเป็นตัวละครสามดาวเป็นช็อตประเภท shotgun ซึ่งกูไม่รู้กูจำชื่อไม่ได้ละ
M500 ครับ
ไอ้สัตว์
ไม่มีเหรอตัวเนี้ย
มีแต่กูจำชื่อไม่ได้กูไม่ได้สนใจด้วยซ้ำสามดาวอะ
สายแหละช็อกกันใช่ไหมสีมือ
เออช็อตกัน
โอเคโอ้ยเสียวใส่ <laughs> ไม่รู้นี่คือกูทำตั้งนานเนี่ยถ้ามึงจบตั้งแต่ข้อนั้นนะกู
ก็ดีกว่า ร้องไห้เลย
โอ้ยกูทำตั้งนานนี่ ต่อไปข้อที่ห้า
โอเค
พร้อม
พร้อม
ไปครับ
อ่าเคสอง
ถูกครับ กี่ดาวเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวละครประเภทห้าดาวเป็น AR
AR AR คือปืนอะไร
Assault Rifle แต่ไม่ได้
อันยังไม่ได้เลย
อืม ไม่ได้สักที ตอนที่มีอีเวนต์แลกของก็ไม่ได้แลก ไปแลก
ไปทำอะไรอยู่
AK AK ยัฟฟ้า AK 15
โอ้ย มันไปได้เอาแล้วทำไมอะ
กูไม่ได้เอาเพราะว่า
ตอน โอ้ยตอนนี้เล่นไปแล้ว ห้าข้อนะครับได้ไป3คะแนน
สามคะแนน
ไม่เป็นไรเหลือ20ข้อ สู้เขา
เออ
ภาพที่หก
พร้อม
ไปครับ
อ่า M200
ผิดครับ
เอ้ย
ผิดครับ
โอ้ยเรียบร้อย ลืม มองผิด
NTW 20โอ้จบที่ ข้อหกนะครับผิดเลย โอ้หมวดแรกสุดยอดครับ รับไปเลย
สามคะแนน
3คะแนน โอ้อ๋อตามชื่อหมวดเลย
ตาย
อ๋อตามชื่อหมวดถามนี่ก็3คะแนน
มึงเอาหาปะเนี่ยนี่กูเอาหาปะเนี่ย
เออ
ちゃんと。
ถามตอบ
คำตอบ
กติกาต้องทวนกติกาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องทวนแล้วเอ้ยเอ้ยทวนหน่อยก็ได้ทวนหน่อยก็ทวนหน่อยก็ได้
อ๋อ เอาตัวไหนก็ได้ กติกานะครับถามแล้วตอบได้เลย25คะแนนเต็ม แต่ถ้าไม่มั่นใจเนี่ย ตัดช้อยคำตอบได้นะ เหลือห้า เปิดคำตอบมาเหลือทุกข้อ เอ้ยไม่ใช่ตัดเปิดช้อยคำตอบ แต่ถ้าไม่มั่นใจอีกก็ตัดทีละห้าไปเรื่อยๆนะโอเคพร้อมนะ
อ๋อ
โอเค ขอเกริ่นก่อน
โอเค
T-Door Production มันคืออะไรไปตรงเนี้ย
การสร้างตัวละคร
โอเคมันคือฟังก์ชันหนึ่งใช่ไหมของเกม
ใช่ใช่ใช่
มันต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะอาจารย์
แมนพาวกระสุน ration แล้วก็ พวกเศษเหล็กอ่ะพวกฟันเฟืองอ่ะ
ซึ่งเข้าไปรับเสร็จแล้วก็กดสร้างใช่ไหม
อืมใช่
แล้วก็มันจะขึ้นเวลาใช่ไหม
ใช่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 
เวลากี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปใช่ไหมในข้อนี้ครับก็จะเกี่ยวกับ
ใช่
ที ทีดอ Production เนี่ยแหละ ของตัวละครตัวหนึ่ง คำถามครับ ถามว่า เวลาในการสร้าง คา 98K คา 98K นะ
อ่า
ต้องใช้เวลา กี่ชั่วโมง ไม่จบครับ กี่นาที อืม
อ่ะฟังละ
คา98นี่ปืนเลยนะ
ตอบเลย ตอบเลยไหมหรือว่า
ทำหนึ่งอธิบายก่อน
อ่ะ
วิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ก่อน
กูคิดนะ sniper อ่ะมันต้องถ้าดีสุดอ่ะต้องอย่างต่ำ4 ชั่วโมง
วันนี้คา98นี่ต้องดีมากเลยเหรอ
ใช่มันต้องมันก็เออใช่มันดีมาก skill อะมันชาร์จยิงชาร์จยิง
อืม เพราะฉะนั้นจะตอบเลยไหม
อ่าตอบเลยก็ได้
เฮ้ย เอาจริงเหรอ25เต็มไหมนะ
เฮ้ยถ้าผิดก็25ก็หายเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ลองใช้ลองตอบดูเหรอ
เฮ้ยกูเสี่ยงนะกูกล้าเสี่ยงนะ
ก็แต่ใจของผู้แข่งขัน
อ่ะกูตอบเลยแล้วกัน อ่า
โอ้โห
สี่ สี่ชั่วโมง สี่สิบ สี่สิบ42 นาที
ตอบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ4 ชั่วโมง 42 นาที อือหือ
ตัวเก่งนะเนี่ยคุณ
มั่นใจไหมเนี่ย มั่นใจไหม
อ่า
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ไหม
โอ้โอ้เหรอ70แล้วกัน70 70 30
70 30ถือว่าไม่มั่นใจนะ
อ่า
ตอบแล้วนะครับ ตอบนะครับ เฉลยนี่ก่อน กี่ชั่วโมงนั้นตอบว่า4 ชั่วโมงกว่า ถูกครับ เหลืออยู่42 นาทีใช่ไหม ตอบนะครับ ใช่หรือไม่ แล้วก็ ลุ้น ผิดครับ บอกว่ามาถูกทางด้วย เปิดดูจอยคำตอบไหม จะได้คำตอบ
อ่ะ
ดูนะหนึ่ง40 นาที
อ่า
42 นาที
อ่า
43 นาที45และ47 42ไม่ใช่แล้ว เหลือสี่อันเนี้ย
อ่า
คิดว่าอันไหนอีก
4 ชั่วโมง45 นาทีไม่ใช่ละเพราะว่ามันอีกกระบอกหนึ่ง
ไม่ใช่ใช่ไหมตัดคนนี้ทิ้งเอาเหลือข้อไหนหนึ่งสามห้า อืม
คิดก่อนคิดก่อน
มิดเยี่ยอะไรมันผิดแล้วไม่ต้องคิดเล่าเอง
สี่ชั่วโมง 4 ชั่วโมง40 นาทีอะ
ถูกต้องนะครับ
อ้าวเหี้ยถูกตั้งแต่คนแรกเลยนี่หว่า เฮ้ยไปตอบอะไรให้มันซับซ้อนวะ
โอ้โหคำตอบจะเหลืออยู่แล้วมันข้อแรก และ รุ่นให้เปิดคำตอบก็ไม่เอาแต่ว่า มันถือว่าใกล้เคียงมากนะ ถือว่าใกล้เคียงมากสองอัน
ใกล้เคียงแต่ก็ไม่ถูก แต่ก็ไม่ถูกอยู่ดี
งั้นหมวดที่สองศูนย์คะแนน
จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์นะคำถามว่านี่คือใคร แค่นั้นเลย
อ่า
นี่คือตัวละครชื่อว่าอะไร
อ่า
หมายเลข1 ถึง 25
เอา14ก่อน
หมายเลข14อยากเห็นอะไร พูดกันอยากเห็นอะไร
เอ้ยลองเสี่ยงดูลองเสี่ยงดู14
14นะเปิดครับ อะไรอะ อะไรอะ
สีฟ้า
เออ
ไม่มั่นใจเปิดเพิ่มได้นะ แต่เหลือ20
อ่า
ไหนต้น
12อ่ะ12 12
อ่ะเปิดต่อนะ
12อ่ะ
12นะครับเปิดครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันเห็นแค่นี้มัน
เหลือ20แล้วนะจะต่อหรือเปล่า
ยังขอไม่ชัวร์ขอ
มีในหัวไหม เห็นขายเห็นตรงเนี้ย
ไม่เห็นอะไรเลย เอาหกก็แล้วกันหก
6นะครับ จิ๊กซอว์หมายเลข6อยากเห็นอะไร
อ่ะกูรอลุ้นละอ่ะ
6นะเปิดครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูตอบได้แล้วกูตอบได้แล้วกูตอบได้แล้ว
เอาแล้วนะครับ นี่คือ
อ่า HK 416
เอาทำไมผมตอบตัวเนี้ย
เพราะ สัญลักษณ์
ตรงไหนสัญลักษณ์ตรงไหน
ไอ้นี่ไงตรงไอ้ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมบวกเออรูปบวกอ่ะเออ
เนี่ย มีตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวเป็นตัวเดียวที่ติดแบบนี้
โอ้โห ตอบไปแล้วเรียบร้อยตอบว่า
416 HK 416
โอเค46ครับตอบนะครับ ใช่หรือไม่ครับตอบนะครับ แล้วก็ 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 ถูกต้องนะครั
โอ
บ้
ย
โอ้ยกว่าจะถูกได้ <laughs> ดูทั้งหมดก็แล้วนะ
อ่ะกดเลย
เปิดซี่ขวาก่อน
สีขวา
เห็นไหมเห็น
<laughs> เห็นแต่วิว ไอ้บอก
อ๋อไล่มาเลยอ๋อ เริ่มมาแล้วนะเนี่ย เจ็ด
อ่ะ
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอ้โห
นั่น <laughs> ไอ้ศาสตร์
โอ้เบอร์6ถือว่าช่วยมากเลยนะ
เออกูจำสัญลักษณ์
ถ้าเปิดเห็นแต่ตาตอบได้ไหม
ก็ไม่ได้อ่ะ
ต้องเป็นตรงนี้ด้วยเหรอเบอร์6ตรงนี้เนี่ย
ต้องประมาณพวกสีผมอ่ะสีผม
มีผม
หรือสี
เนี่ย
สัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ดีนะไม่หลงทางไปตรงขวาหมดนี่
เออ
โอ้ยรับไป15คะแนน รวมของตอบเป็น
18
18ถือว่ายัง
คุณสมบัติ
หมวดสุดท้ายแล้วนะ
อ่า
คุณสมบัตินะ ถามเหมือนกัน นี่คือตัวละครชื่อว่าอะไร
อ่ะ
1 ถึง 5หมายเลขอะไรฮัลโหล
อ่ะฟังอยู่ฟังอยู่
เอาตัวเลือกเดี๋ยวมึงเอาอะไรล่ะ
เอา
ถามไปแล้ว
ข้อสาม
อ๋อเวลาสร้างกลับไป
ใช้เวลา3 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
35
ใช้เวลาสร้าง2
นาที
ชั่วโมง15 35 นาที
อืม
ช่วยไหมเนี่ย
ไม่ช่วยเลย มันสามสาม2 ชั่วโมง35 นาทีโคตรเยอะเลยโคตรกว้างอ่ะ อ่ะงั้นลองเปิดข้อหนึ่งแล้วกันเปิดข้อหนึ่ง
หนึ่งนะ ไปครับ
อ่ะ
ตระกูล
ตระกูล SMG มันมีอะไรบ้างวะ
SMG ไล่ดิอยู่ในเวลานี้2 ชั่วโมง 35แล้วก็อยู่ในตระกูล SMG ไล่มาเลยสิ
อ่า เปิดเพิ่มเปิดเพิ่ม
ไปเพิ่มครับหมายเลข
ยอมโดนหักยอมโดนหักคะแนนละเบอ
ตั้งแต่
ร์ห้า
ห้านะเปิดครับต้นกำเนิดอเมริกา
ต้นกำเนิดอเมริกา แต่ขอคิด อ่ะ
มีไหมในชื่อเปิดมาสามข้อมีในหัวไหมถ้าชื่อมีไหมในหัว
มันจะมีอยู่สองกระบอก
คือ
เดี๋ยวขอลอง ลอง ลองข้อสองอ่ะ
เปิดต่อแล้วเหลือ10แล้วนะ
อ่ากูยอมกูยอม
Heavy Production
Heavy Production โอ้โหไม่ได้ช่วยกูเลย
อะไรหัวอะไรในที่คิดว่ามีกี่ตัว
ต้นกำเนิดเหรอ2 ชั่วโมง20 35เหรอ มันมีเยอะมากเลยนะแบบ
อ่ะลอง พูดไปได้มีอะไรบ้าง
มันมี พวก M3 ทอมสัน
สาม คำสัน
เวกเตอร์
วิกเตอร์
เตอร์นี่ วีไฟไม่ใช่ UMP UV ไม่น่าใช่
มึงกลัวใครได้ยินเหรอเฮียมึงรีบขนาดนี้
เฮียกูกำลังคิดอยู่ อ่ะกูลองอ่ะกูลองไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียละอ่ะเปิดเบอร์สี่อ่ะ
เหลือห้าเลยนะ
เออ ยอมยอมละยอม
ท้ายนะ จะช่วยไหมเนี่ยอ้าว เพจโดยเคที่
คิดโอ้โอเคโอเคโอเคตอบเลยตอบเลย
นะครับ
อ่าเป็นคิดเวกเตอร์
เวกเตอร์
อ่าเวกเตอร์
เก่งมาก
เอาถูกเหรอ
ตอบยังไปบอกว่าเก่งมากมึงเปิดหมดเนี่ยมึงเก่งมากเลย ต้องเปิดหมดเลยเหรอเนี่ย โอ้ย
ไม่ไม่ไม่กูบางข้อกูก็ไม่รู้ไงบางทีอะไรก็กว้างไปก็
เมื่อกี้ที่คิดมามีอะไรบ้างนะ
มันมีทอมสัน M3 อะไรพวกเนี้ยพวกสงครามโลก ครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ย ของใหม่ก็บางทีก็ไม่ได้อ่านมาบ้าง
อืม แต่สรุปว่าตอบว่าคือ
คิดเวกเตอร์
เวกเตอร์คิดเวกเตอร์
อ่ะอ่ะ
อันไหนบอกว่าคิดเวกเตอร์
ไอผลิตโดยไอคิดไอ US เนี่ยแหละข้อสี่อ่ะ
โอ้โหนะครับ ตอบแล้วนะครับว่าคิดเวกเตอร์หรือก็เวกเตอร์นี่แหละ
อ่า อ่า
คำตอบนะครับ เปิดเฉลยเลย ตอบนะครับ เวกเตอร์หรือไม่5คะแนน โอ้ยเล่นมานานได้5 ตอบนะครับแล้วก็
เปิด
ถูกต้องนะครับ
โอ้ เรียบร้อย แหมไม่น่าหาเยอะเลย
ที่จริงอ่ะไอ้2 ชั่วโมง 35 นาทีอ่ะไปเปิดในเว็บอ่ะมันมีอยู่2ตัวด้วยซ้ำ
<laughs> ไม่มันบางทีถ้าแบบพวกปืนอื่นอย่างเงี้ยกูก็ไม่รู้ไงบางทีมันกว้างไง2 ชั่วโมงกว่าเนี่ย
โอ้แล้ว ถ้าไม่เปิดข้อไหนช่วยได้สุดถ้าเปิดได้2ป้าย
อะไรนะ
สมมติว่าเปิดได้2ป้ายเลือกอันไหนที่ไหนช่วยสุด
อ่าไอตรงไอข้อสี่
ข้อ4ช่วยสุดเลย บวกกับข้อไหน
อ่าข้อสี่ กับข้อห้า
4กับ5นี่รู้เลยเหรอ
ก็มันก็ต้องเสี่ยงดูอะมันก็ต้องมั่ว
โอ้โห
เออ แต่ข้อสี่อะ
5 คะแนน
คือช่วยเลยเออ
ถ้าไม่เปิดนี่ตอบเลยนี่ไปข้อไปทางอื่นได้เลยนะเนี่ย
เออ <laughs> ไปแบบจากกระ <laughs> ไปแบบกระบอกนู้นนะ
รวมคะแนนครับข้อที่แล้ว เป็น18บวก5เป็น
23 23 23คะแนน
23 23คะแนนนะครับ ที่จริง 23คะแนนควรจะเป็น3วิด้วยซ้ำ
โอ้โห ต่ำตมที่สุด
VTR ที่ดูต่อไปนี้ มีเกมที่เบเดเฟอร์เล่น อย่ามาเล่นนะ มีเกมอะไรบ้าง 4หรือ20เปิดครับ
โอ้โหไม่ได้ช่วยกูเลย
ตลอดได้4พี่เบย์บอกว่าเคยตายในเกมนี้
ไม่ได้ช่วยเลย